ชาวบ้านพื้นที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่ทางเทศบาลจัดทำขึ้นมาครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการต่างๆได้ง่ายรวดเร็วอย่างเช่นการแจ้งปัญหาน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างปัญหาสุขภาพแล้วก็การจัดเก็บขยะต่างๆประชาชนไม่ต้องมาใช้บริการที่ทางเทศบาลนะครับไม่ต้องเดินทางมาเป็นการลดเวลาด้วยแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆลดความแออัดด้วยมีเจ้าหน้าที่รับข้อมูลแล้วก็ดำเนินการให้อย่างรวดเร็วนอกจากนั้นตามหมู่บ้านในพื้นที่ของตำบลแม่เหียะตอนนี้ยังติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับไปดูแลความปลอดภัยรวมกว่า300ตัว
อย่างตัวเราอยู่ที่ไหน ทำงานติดธุระอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชันตรงนี้ชำระค่าภาษีชำระค่าที่ดิน มันง่ายมากเลยค่ะ แค่เราเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วก็กรอกข้อความตามที่เราต้องการระบุ มันก็ได้แล้วอะแป๊บเดียวเองแค่คลิกเดียวมันก็ ทำให้เราง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ไม่ต้องเสียเวลา รู้สึกว่ามันดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาของเราตรงนี้ด้วย
ผลงานแอปพลิเคชันนี้ทำให้เทศบาลเมืองแม่เหียะได้ผ่านการคัดเลือกได้รับรางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทดีเด่นนวัตกรรมโครงการบริหารจัดการข้อมูลเพื่อการพัฒนารายได้ประจำปี 2566 ภายใต้แนวคิดการยกระดับการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลภาครัฐเพื่อการบริหารงานที่มีความยืดหยุ่นคล่องตัวและอำนวยความสะดวกประชาชนโดยช่องทางออนไลน์ในการติดต่อราชการสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล
สำคัญที่สุดคือกระบวนการการทำงานขององค์กรท้องถิ่น ซึ่งเรามีภารกิจหน้าที่ที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ซึ่งหลักในการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดีคือ รวดเร็วเข้าถึงพึ่งได้ฉับไวก่อประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประชาชนอยู่ที่ไหนก็สามารถรับบริการได้ แล้วปัจจัยที่ความสำเร็จที่นี่ก็คือเรามีทีมที่เข้มแข็ง เรามีบุคลากรที่เข้มแข็งที่สามารถพัฒนาเรื่องแพลตฟอร์มเรื่อง Smart City
ค่ะสิ่งแรกเลยนะคะ ความสะดวกรวดเร็วค่ะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบการให้บริการในรูปแบบราชการเมื่อก่อนทุกคนจะแบบฉันไม่อยากจะไปติดต่อราชการเลย เพราะว่ามันเสียเวลาเสียโอกาสในการที่จะไปทำงานอย่างอื่นใช่ไหมคะ ทีนี้ของเราอะค่ะ พอเราให้บริการตรงนี้มาประชาชนได้รับความสะดวกความรวดเร็ว กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ และแน่นอนค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นให้เข้าสู่การบริการที่เป็น ราชการแนวใหม่ค่ะ
การดำเนินงานของเทศบาลแม่เหียะนับเป็นแบบอย่างความสำเร็จของอปท.ที่สามารถถ่ายทอดให้หน่วยงานหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆเข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์หรือว่าปรับใช้งานได้ครับเป็นการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ของรัฐที่มุ่งเน้นไปยังพื้นที่ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งใกล้ชิดประชาชนที่สุดครับ